ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เป็นวันที่สองนะครับ วันนี้ก็เราจะไปน้ำพุกันอ้าวพี่ปืนว่าไงครับพี่ อ่า Onsen ใช่ไหมพี่ วันนี้เราจะไปลวกไข่ด้วยนะครับ อ่าครับ วันนี้ก็เราก็อยู่ที่เชียงใหม่นะครับ ขณะนี้ก็ขณะเดินไปนี่ก็ ชมบรรยากาศรอบๆไปด้วย ครับตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณแช่เท้านะครับ น้ำพุร้อน ร้อนจริงเปล่า ร้อนจริงๆอุ่นๆนะครับ โอ้ยใคร อันนี้บรรยากาศก็จะมีตะกร้อนะครับตะกร้อใส่ไข่ลวก ไป อ่าตอนนี้ทัวร์คณะทัวร์ก็กำลังจะเอาไข่ให้กับพวกเรานะครับ เราจะไปลวกไข่กัน อ่า ตรงนี้ก็จะมีบอกว่า
ไหนอยู่ไหนของเรา
แช่สามนาทีนะครับแช่สามนาทีก็จะเป็นไข่ประเภทประมาณนี้นะครับยี่สิบนาทีก็จะไข่สุกเลย อ่า
มาสิคะคุณพี่คะ มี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 ประกาศไหมคะ ไม่อะครับ พี่รับไปก่อน พี่ไลฟ์สดอยู่ไหมไลฟ์ให้คนนี้
ครับผมเนี่ยครับวันนี้เราก็จะมาซื้อไข่ไข่ที่เราจะไปลวกนะครับอ่าสองกี่ฟองนะครับสามฟองโอ้โหจะกินหมดไหมครับเนี่ย
ไม่เหลือค่ะ
อ้าวคอเลสเตอรอลสูงนะครับวันนี้เรา
รับไข่ด้านนี้นะคะ
อ่า อันนี้คือ อ๋อ อ๋อทางนู้นใช่ไหม <laughs> อ่าเชิญครับเชิญครับ น้ำจิ้มด้วยนะครับน้ำจิ้มครับ อ่า เรา เอาไข่แล้วก็มีเครื่องปรุงด้วยนะครับมีซอสนะครับมีซอสมี มีช้อนนะครับผม อ่าหยิบได้เลยครับหยิบได้เลย
ค่ะถุงไว้ใส่
มาแล้วรับไข่รับไข่
งั้นเดี๋ยวอย่างนี้ได้ไหมคะพี่ วนนี่ไป
อ่าวนแล้วไป
จับจับนี่วนออกจับนี่วนออก จับวนออก
อ้าว
คนสวยอย่าไปจุ้งมันอยู่ตรงนั้น
ไปไปเรา เราจะไปออนเซ็น
ด้วยจ้า
กินนิ่มเลยสามฟอง น้ำจิ้ม
โดนแดดไข่ก็หมุน
ครับนี่ก็คือบ่อต้มไข่ของเรานะครับ ที่อ่าลงเลยครับลงเลย
รายการช่อง ยูทูบ เหรอ
ยูทูบเบอร์
Suriya พาทัวร์
<laughs> Suriya พาทัวร์นะครับวันนี้ ลวกไข่นะครับสามนาทีคือไข่มะตูมนะครับยี่สิบนาทีคือไข่สุกเลย
สงสัยหลังหน้ากาก อาบน้ำอยากออนเซ็น
ลงเลยครับ อ่านี่นะครับบรรยากาศของเราวันนี้ อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ
น่าจะ
ตอนนี้ก็เวลาประมาณเก้าโมง
ออนเซ็นเนี่ย
สามสิบ จากนาที เอาเอาสุก เอาสักสิบห้าสิบห้าคือมะตูม
เอ้า มันเป็นมะตูมเหรอไม่ใช่ไข่เหรอ
ครับ มา <laughs> ไข่มะตูม
สี่สิบห้าถึงสี่สิบ คนไม่เยอะ